อยู่น so ี so ่โลตนี so ่เ so ห็นบคเห็นน่นหางหางนี่ต้อยู่ทอันี้เลย

um, ya ya cũng thật nhây làm hóa của cho <laughs> 6 con hẻm, hẻm ban tiện, ban tiện này nè, Ừ. Ừ. ต่อขุมต่อขุมก็มีดูดามุนี่ฮ วันกุมารทองวันกุมาร mèo mèo <laughs> <laughs> nón bồn tuông mao mỏ phong é

อันหูกระตายคเด้อครับถ er <oses> ึงว่าคลิปนี้ขอจบลงอีก่เด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมกันขอบคุณครับบ๊ายบาย